สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ รายการที่จะเป็นยาสามัญประจำบ้านแก้อาการเดือดเนื้อร้อนใจให้กับท่านผู้ชมนะคะเพียงท่านผู้ชมส่งเรื่องราวนะคะที่ท่านผู้ชมมีความหนักอกหนักใจหรือว่าเรื่องราวดีๆนะคะที่ท่านผู้ชมอยากจะนำมาแบ่งปันรวมทั้งเป็นอุทาหรณ์นะคะให้ผู้อื่นได้รับทราบด้วย และก็รายการของเราค่ะจะนำเรื่องราวที่เป็นสาระที่เป็นประโยชน์นะคะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ว่ารอบโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันยานะคะ วันนี้ท่านผู้ชมคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวมาลดีฟนะคะแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนะคะ แต่ว่าที่นั่นนะคะไม่เพียงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกเท่านั้น มีความเกี่ยวพันกับประเทศไทยในแง่ของการเป็นโอกาสการลงทุนแล้วก็การค้าจากไทยด้วย แต่ประเด็นก็คือว่ายังมีปัญหาบางอย่างนะคะที่เกิดขึ้นกับคนไทย เพราะว่ามีหญิงไทยทั้งหมดเกือบ 30 คนในปีนี้นะคะถูกจับกลางเมืองหลวงของกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกา ในข้อหาค้าประเวณีนะคะเป็นหนึ่งประเทศที่ทางรัฐบาลไทยเองมีความกังวลถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะแต่ก่อนจะไปดูเรื่องราวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวรวมทั้งสิ่งอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโอกาสการลงทุนอาหารไทยนะคะหรือว่าวัฒนธรรมของที่ศรีลังกาเขาเราไปเริ่มต้นดูแนวทางการแก้ปัญหาดูสถานการณ์นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนไทยกับผู้หญิงไทยที่นั่น รวมทั้งไปดูว่าจะมีแนวทางการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะทีมงานลุงแจ่มออนแอร์ขับไปพูดคุยกับท่านเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกานะคะคุณพลเดชวรฉัตรค่ะท่านพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นทำให้เกิดปัญหานี้รวมทั้งจะมีแนวทางการแก้ปัญหาอย่างไรไปติดตามชมค่ะเชิญค่ะ
ครับ เรื่องของราวของคนไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศยังคงเป็นเรื่องที่เล่าขานกันไม่รู้จบนะครับ
เดือนที่แล้ว
จากที่หญิงไทยที่เคยไปทำงาน วันนี้ไปถึง มันดีฟเลยนะครับ ประเทศศรีลังกา ซึ่งเราได้มาพบกับท่านทูตอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ครับสวัสดีครับท่านทูตครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับเห็นบอกว่าหญิงไทยไปทำงานที่ศรีลังกา ตอนนี้เริ่มมากขึ้นหรือไงฮะ
เท่าตัวเลขที่เราได้รับทราบเนี่ยนะครับมีคนไทยไปทำงานในมาลดีฟเนี่ยประมาณ1,000 คน
ครับครับ
นะฮะ1,000 คนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็อยู่ตามรีสอร์ทนะครับและในจำนวน นักท่องเที่ยวทั้งหมดที่ประมาณเกือบ1 ล้านคนเนี่ยนะฮะ มีคนไทยไปทำงานที่มาลดีฟประมาณ 1,000 คน ทีนี้
แต่ว่าเป็นอะไรฮะเป็นรีสอร์ทใช่ไหมที่นั่น
ทำงานอยู่ตามรีสอร์ทนะฮะซึ่งแยกกันหมดเลยนะฮะเมืองหลวงเขาชื่อมาเล่กรุงมาเล่เป็นเกาะเล็กๆซึ่งมีคนอยู่ประมาณสัก260,000
ตามรีสอร์ท
คนนะฮะ
คนไทยก็อยู่ตามเกาะ
คนไทยก็ไปอยู่ตามเกาะและอยู่เมืองหลวงด้วย
เนี่ย
ในสิ่งที่เป็นปัญหาที่ผมอยากจะนำเสนอตรงนี้ก็คือว่า ถ้าคนไทยไปเที่ยวมาลดีฟ ผมสนับสนุน
ครับ
นะครับหรือไปลงทุนเช่ารีสอร์ทอย่างที่ทางกลุ่มดุสิตธานีได้ไปเปิดรีสอร์ทมาเมื่อต้นเดือนที่แล้วเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนนะฮะกลุ่มเซนทาร่าไปเปิดมาแล้ว
ครับ อ๋อ
นะฮะอนันตราไปเปิดมาแล้วเป็นสิ่งที่เราไปลงทุนเพื่อ
ครับ
สร้างกำไร
อืม
อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนับสนุนมากเลย
ครับ
เพราะเป็นโอกาสของคนไทยที่จะไปหาประโยชน์ตรงนั้นแต่สิ่งที่ไม่อยากสนับสนุนก็คือว่า มีผู้หญิงไทยเนี่ยจำนวนหนึ่ง ในประมาณ 1,000 คนเนี่ยนะฮะ กลับไป ประกอบอาชีพที่เรียกว่าไม่สุจริตก็คือถูกจับในข้อหาค้าประเวณี นะฮะในเมืองหลวงนะฮะตามรีสอร์ทเนี่ยผม บอกเลยว่าเป็นเหมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยวระดับ high-end อันนั้นเราไม่ว่ากันนะฮะเราก็ส่งเสริมด้วยแต่ในเมืองหลวงซึ่งมีคนประมาณเกือบ 260,000 คนเนี่ยอยู่ภายในพื้นที่ 2.3 ตารางกิโลเมตรเองเนี่ยนะฮะ
ตาราง อ๋อแค่นั้นเอง
อันนี้เป็นสิ่งที่คนไทย ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้หญิงไทย 27 คนถูกจับในข้อหาค้าประเวณี นะฮะ
ลักษณะไหนฮะไปทำในลักษณะไหน
ก็คือไปทำงาน
ทำเองหรือว่า
เข้าใจว่ามีคนจ้างไปทำงานตาม บาร์ตามร้านเสริมสวยตามร้านอาหารเนี่ยแต่พอไปถึงแล้วก็ถูกยึดพาสปอร์ตแล้วก็ ถูกบังคับให้ค้าประเวณีนะฮะอาจจะเป็นการ หลอกว่าไปทำงานอย่างนี้ได้เงินขนาดนี้นะฮะคนก็หลงเชื่อไปเมื่อไปถึงแล้วก็ปรากฏว่าถูกยึดพาสปอร์ตและก็ถูกบังคับให้ค้าประเวณี ก็มักจะถูกตำรวจ
จับ
จับแล้วก็ส่งกลับมาซึ่งอันนี้เป็น
แล้วพบไหม 27 คน
27 คนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเจอฮะแล้วก็ส่งกลับไปหมดเลย
เจอไหม แล้วท่านได้คุยพูดคุยกับเขาไหม27
27 คนนี้เพิ่นที่ผมไปช่วงวันที่24 ถึง 27 เนี่ยนะฮะเราขอเจอแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เจอเพราะว่าส่งกลับไปบ้างแล้วที่ถูกกักกันเนี่ยนะฮะที่ถูกกักกันนี่ประมาณ
เขาส่งกลับเลย อ๋อส่งกลับประเทศไทย
3-4 คนซึ่งเขาก็จะไปไว้ตามเกาะ ที่เป็นห้องเกาะที่จะไว้สำหรับคนที่ถูกจับเนี่ยนะฮะซึ่งอันนี้ผมก็ได้ บอกเขาแล้วว่าผมอยากจะไป
อืม
เพื่อจะพบผู้หญิงไทยเหล่านี้เพื่อจะได้ข้อมูลต่างๆจริงๆแล้วมันแบ่งเป็น2โลก โลกหนึ่งคือโลกรีสอร์ทซึ่งเอาไว้หารายได้เข้าประเทศอีกโลกหนึ่งคือโลกเมืองหลวงซึ่งประชากรเขาเนี่ยอยู่แออัดกันแล้วก็มีคนต่างชาติไป ใช้แรงงานที่นั่นเนี่ยนะฮะก็คือ 260,000 คนเนี่ยมีคนต่างชาติไป ค้าแรงงานที่นั่นประมาณ 120,000 คน ซึ่งเป็นคนบังกลาเทศเป็นคนอินเดียเป็นคนนะฮะในเอเชียใต้นี่แหละเพราะฉะนั้น ผมคิดว่ามาลดีฟเนี่ยเป็นประเทศที่นับถือมุสลิมนะฮะ
ครับ
แต่เป็นมุสลิมสายกลาง นะฮะเป็นซุนนี 100% เลย นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มีความแตกต่างระหว่างชีวิตในรีสอร์ทกับชีวิตในเมืองหลวงเพราะว่าในเมืองหลวงเนี่ย ไม่มีการจำหน่ายสุรา เพราะว่าถือเป็นมุสลิมนะฮะเคร่งครัดมากแต่ตามรีสอร์ทเนี่ยเปิดฟรีเลยเพราะฉะนั้นตามรีสอร์ทเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาผู้หญิงไทยไปส่งเสริมเลยเพราะว่าจะเป็นการทำงานที่ถูกกฎหมาย
ไปทำอะไรได้บ้างฮะ
ก็ในรีสอร์ทนี่ก็จะเป็น ทำงานตามร้านอาหารสปาก็มีนะฮะเป็นพนักงานต้อนรับของรีสอร์ทเป็นโรงแรมนั่นแหละฮะ
เออ
นะฮะเพราะนั้นเป็นการว่าจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมายได้เงินเดือนที่มีมาตรฐานมีความดูแลรักษาของเจ้านายที่ถูกจ้างเนี่ยอันนั้นผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากคนไทยควรจะไปเอาประโยชน์ตรงนั้นนะฮะ
เป็น5 ดาวนะ
เป็นโรงแรม5ดาวหมดเลยนะฮะยกตัวอย่างดุสิตธานีที่ผมไปมาเนี่ยก็มีคนไทยทำงานอยู่ประมาณสัก40 คน นะฮะท่ามกลางคนงานชาติอื่นด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นใน40 คนเนี่ยก็อยู่กันสุขสบาย
เนี่ย
นะฮะสุขสบายเพราะว่าดุสิตธานีก็เป็นบริษัทที่ มีใช่นะฮะ มีชื่อเสียงในเรื่องของการโรงแรม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ส่งเสริมผู้หญิงไทยไปมาลดีฟผมส่งเสริมแต่ขอให้ไปทำงานตามรีสอร์ท แต่ถ้าไปทำงานที่เมืองหลวงเนี่ย มีความน่าสงสัยว่า ไม่ว่าจะไปทำงานในร้านอาหารทำงานในสปาร้านเสริมสวยก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะถูก บังคับให้ไปค้าประเวณี
อันนี้ใช่ไหมที่ท่านอยากจะขอเตือน
นะฮะ อันนี้สิ่งที่ผมเป็นห่วงและขอเตือนเลยว่าเพราะการทำอย่างนั้นเนี่ยมันเสียชื่อเสียง ผู้หญิงไทยทั้งหมดเลย นะฮะปรากฏว่ามีบริษัท ก่อสร้างของไทยบริษัทหนึ่งเนี่ยไปสร้างคอนโดที่มาเลนะฮะที่เมืองหลวงเนี่ย ก็ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่ผู้หญิงเนี่ยโดนถูกมองว่าเป็นพวกที่จะมาค้าประเวณีที่นั่นเลย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเรารับไม่ได้นะฮะที่คนดีๆไปแล้วจะถูกเหมาว่าไปค้าประเวณี แล้วจริงๆแล้วประเทศมาลดีฟเป็นประเทศมุสลิม เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะผมไปนำคณะของกระทรวงต่างประเทศไปเนี่ย ก็ไปพบกับรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศนะฮะกระทรวงท่องเที่ยวของเขา พบกับตม.ของเขาเนี่ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวว่าความสัมพันธ์ไทยมาลดีฟนั้นดีมาก นะฮะสินค้าทุกอย่างมาลดีฟ import จากประเทศไทยไปหมดเลย ทุกชนิดเลยนะฮะเราเป็นประเทศที่เรียกว่ามีความสำคัญกับเขานะฮะทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานอาหารการกินทุกอย่าง import จากประเทศไทยหมดเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากอยู่แล้ว แล้วก็นักลงทุนไทยโรงแรมระดับ 5 ดาวเนี่ยก็เริ่มจะเข้าไปลงทุน และก็ยังมีเกาะที่เขาจะให้เช่าเพิ่มเติมอีก
ครับ
ที่ผมทราบจากกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยมีอีก 14 เกาะที่จะให้นักต่างชาติมาลงทุนเช่าทำรีสอร์ทรวมทั้งเราด้วย
รวมทั้งเราด้วย
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมส่งเสริมนะเพราะเราได้ประโยชน์และเผยแพร่ความเป็นไทยความสามารถของนักธุรกิจไทยให้ชาวโลกได้รับทราบ
ครับ ครับ ครับ
แต่สิ่งที่อยากเตือนก็คือว่าเมื่อท่านไป ทำงานที่มาเลเนี่ยนะฮะซึ่ง สัญญาอาจจะถูกต้อง แต่ขอให้นึกระวังไว้ก่อนว่ามีโอกาสที่จะถูกหลอกไปและบังคับให้ค้าประเวณีนะฮะเพราะว่าเงินเดือน
โดยเฉพาะผู้หญิง
โดยเฉพาะผู้หญิงไทยนะฮะ
ผู้ชายจะโดนด้วยไหม
ซึ่ง ผู้ชายนี่ไม่มีนะฮะเพราะว่าเขาเป็นมุสลิมนะฮะ
อะไร
รู้สึกว่าจะมีแต่
เลยมีหญิงชายประเภท 2ประเภท3พวกนี้
ถ้า <laughs> ก็
มีไหม
ผู้ชายนี่ผมอยากส่งเสริมให้ไปทำงานที่นั่น นะฮะไปทำงานรีสอร์ทนะฮะ
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชายก็มีนะฮะทำงานรีสอร์ทนี่คืองานบริการนั่งโรงแรมทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างในรีสอร์ทเนี่ย นะฮะอนันตราก็ดีเซนทาร่าก็ดีทางดุสิตก็ดีเนี่ยเป็นงานที่ ผมคิดว่าได้มาตรฐาน แล้วก็อยากให้ไปกันเยอะ
แต่ปัญหามันก็คือว่าตอนนี้ภาพพจน์ไทยในเรื่องของผู้หญิงไม่ดีเลยในมันดี
ๆครับ ครับ ไม่ดีเลยนะฮะเพราะว่าเราถูกจับอย่างนี้เนี่ยทำให้เสียภาพพจน์มากแล้วก็
นั้นคุณก็เป็นห่วงแล้วก็ขอเตือน
ผมก็เป็นห่วงนะแล้วก็
คนไทยนะครับว่าก่อนไปมันดีฟให้ดูให้ดี
ครับ ให้ตรวจสอบให้ดีนะฮะ
ว่า อะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้มันโอกาสที่จะถูกหลอกเยอะ
ครับ ครับ
แล้วเมื่อต้นเดือนนี้
ครับ
ถูกจับไป27คน
ตั้งแต่ต้นปีฮะ
ต้นปีถูกจับไป27คน
นะอย่างเดือนที่แล้วที่ผมไปก็บอกมีประมาณ4คนที่ถูกกักขังอยู่นะฮะ
ขังไว้เลย ฮะ
ในข้อหานี้เพื่อจะส่งกลับ
ครับ
การส่งกลับนี่ก็เป็นการแก้ปัญหาทางหนึ่งนะฮะ มีเรื่องค้าประเวณีถูกจับปั๊บเราก็มีกงสุลกิตติมศักดิ์ที่นั่นเขาก็จะคอยช่วยเหลือให้ส่งกลับแต่ว่าต้นตอของปัญหายังไม่ได้รับการแก้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันอยู่ที่ต้นทางประเทศไทยนี่แหละ ถ้าท่านได้รับการ ว่าจ้างให้หรือติดต่อให้ไปทำงานที่มาเลนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานสปาก็ดีในร้านเสริมสวยก็ดีหรืองานในร้านอาหารก็ตามขอให้ตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่ามีโอกาสที่จะถูก
ต่อ ครับ หลอกให้ไปขายตัวมากกว่าที่
หลอกให้ไปค้าประเวณีที่นั่น